ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วในคาบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ กับคุณครูสองคนเหมือนเดิมนะคะ ก็คือครูพี่นันแล้วก็ครูพี่ติ๋มนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นเนื้อหาของหน่วยการเรียนรู้ที่3นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหน่วยการเรียนรู้ที่3ที่เราจะเรียนเนี่ยเป็นเรื่องอะไร ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะทราบแล้วเพราะนักเรียนทำกิจกรรมลองทำดูไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดว่าเราจะเรียนอะไรกันบ้างสำหรับหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ ไปดูกันเลย ค่ะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่3เรื่องไฟฟ้านะคะ ก็จะประกอบไปด้วย2เรื่องนะคะที่เราจะเรียนกันหลักๆนะคะ ก็คือเรื่องที่1เรื่องแรงไฟฟ้านะคะ ซึ่งเรื่องแรงไฟฟ้าเนี่ยก็จะประกอบด้วยเนื้อหาเรื่องของการเกิดแรงไฟฟ้านะคะ ซึ่งการเกิดแรงไฟฟ้าก็จะมี2เรื่องหลักๆที่เราจะเรียนกันนะคะ นั่นก็คือลักษณะของการเกิดแรงไฟฟ้านะคะ แล้วก็2ผลของแรงไฟฟ้าที่เกิดขึ้นนะคะ นี่คือ2เรื่องที่เราจะเรียนในเรื่องย่อยเรื่องแรกนะคะ ส่วนเรื่องที่2นะคะเป็นเรื่องของวงจรไฟฟ้าใกล้ตัวนะคะ รายละเอียดของเรื่องที่2เดี๋ยวครูจะมาชี้แจงนะคะใน ครั้งที่นักเรียนเรียนเรื่องที่2นะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องที่1กันนะคะ เรื่องที่1การเกิดแรงไฟฟ้าในส่วนของหัวข้อที่1ก็คือลักษณะของการเกิดแรงไฟฟ้านะคะ ซึ่งเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ จะอยู่ในหน้า70นะคะถึงหน้า74นะคะ นักเรียนสามารถดูในหนังสือเรียนหน้า70ถึงหน้า74ไปพร้อมๆกับการดูวิดีโอในวันนี้ได้เลยนะคะ ยังเป็นยังไงนะคะเนื้อหาเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
สำหรับการเกิดแรงไฟฟ้า
นะคะ แรงไฟฟ้าเนี่ยก็เกิดจากการนำวัตถุ2ชนิดเนี่ยมาขัดถูกันนะคะ แล้วนำมาเข้าใกล้กันนะคะ จะทำให้เกิดแรงดึงดูดกันหรืออาจจะเกิดแรงผลักกันนะคะ ซึ่ง ตัวอย่างของการเกิดแรงไฟฟ้านะคะ ที่เรามักเจอในชีวิตประจำวันที่เกิดจากการขัดถูกันของวัตถุ2ชนิดเนี่ย ก็อย่างเช่น เวลาที่เรา หวีผมของเรานะคะ ในช่วงที่อากาศหนาวและผมเรากำลังแห้ง แล้วเราใช้หวีผมของเราเนี่ยพอหวีไปสักพักนะคะ จะสังเกตเห็นว่าหวีเนี่ยมันจะดูดติดเส้นผมของเราออกมานะคะ นั่นก็เป็นการเกิดแรงไฟฟ้าอย่างหนึ่งนะคะ หรือนะคะเสื้อผ้าที่ถูกดูดติดตัวเรานะคะ เวลาที่เราถอดเสื้อกันหนาวนะคะ แล้วเสื้อกันหนาวเนี่ย เกิดการขัดสีกับตัวของเรานะคะ มันก็จะดูดติดตัวของเรานะคะ ในช่วงที่อากาศแห้งอากาศหนาวนะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างของการเกิดแรงไฟฟ้านะคะ ต่อไปนะคะแรงไฟฟ้าเนี่ยเป็นแรงที่เกิดขึ้นระหว่างวัตถุที่มีประจุไฟฟ้านะคะซึ่งประจุไฟฟ้าเนี่ยจะมีด้วยกัน2ชนิดนะคะก็คือประจุบวกนะคะแล้วก็ประจุลบนะคะ ประจุบวกแล้วก็ประจุลบนะคะประจุบวกหรือถ้าเป็นชื่อเรียกทางวิทยาศาสตร์เราเรียกว่าโปรตอนนะคะถ้าประจุลบเนี่ยเราเรียกว่าอิเล็กตรอนนะคะซึ่งการมาเจอกันของประจุ2ชนิดน่ะจะมีแรงไฟฟ้าเกิดแรงไฟฟ้าประเภทไหนบ้างนะคะไปดูกันนะคะ ถ้าเกิดว่าวัตถุที่มีประจุชนิดเดียวกันนะคะมาเจอกัน จะเกิดแรงผลักกันนะคะอย่างเช่น ประจุบวกมาเจอกับประจุบวกก็จะเกิดแรงผลักกัน ประจุลบมาเจอกับประจุลบก็จะเกิดแรงผลักกันนะคะ ถ้าเกิดว่าวัตถุที่มีประจุไฟฟ้าต่างกันมาเจอกันเนี่ยจะเกิดแรงดึงดูดกันนะคะอย่างเช่นประจุบวกมาเจอกับประจุลบ ก็จะเกิดแรงดูดกันนะคะตรงนี้รายละเอียดเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวครูจะอธิบายรายละเอียดของการถ่ายเทประจุอะไรต่างๆเนี่ยในครั้งต่อไปนะคะในคาบเรียนหน้านะคะอันนี้เรามาดู เนื้อหาอย่างคร่าวๆกันก่อนนะคะว่าแรงไฟฟ้าเกิดจากอะไรนะคะไปดูกันต่อ นะคะ โดยปกติเนี่ยวัตถุหรือสิ่งของต่างๆเนี่ยก็จะมีประจุบวกและก็ประจุลบในปริมาณที่เท่าๆกันอยู่ในวัตถุตัวนั้นนะคะซึ่งเราเรียกว่าวัตถุนั้นเนี่ยมีสภาพเป็นกลางทางไฟฟ้านะคะ แต่เมื่อไหร่นะคะที่เรานำวัตถุนั้นเนี่ยมาขัดถูกันนะคะจะทำให้วัตถุนั้นไม่เป็นกลางทางไฟฟ้าหรือเกิดการถ่ายโอนประจุเดี๋ยวการถ่ายโอนประจุประจุไหนถ่ายโอนอะไรยังไงเดี๋ยวไปดูรายละเอียดในคาบหน้านะคะ พอมีการถ่ายโอนประจุเกิดขึ้นนะคะทำให้เกิดแรงไฟฟ้าเกิดขึ้นนั่นเองนะคะอย่างภาพตัวอย่างนะคะ ลูกโป่งกับผ้าไนล่อนตามตัวอย่างในหนังสือในภาพในหนังสือของนักเรียนหน้า73ก็มีตัวอย่างอยู่นะคะ แต่เดิมนะคะลูกโป่งกับผ้าไนล่อนเนี่ยก็จะมีประจุลบและประจุบวกอยู่ในตัวลูกโป่งและผ้าไนล่อนเนี่ยเท่าๆกันเราเรียกว่าสภาพเป็นกลางทางไฟฟ้านะคะแต่เมื่อไหร่ที่เรานำวัตถุนี้เนี่ยมาขัดถูกันนะคะ ก็จะเกิดการถ่ายเทประจุนะคะทำให้ วัตถุ2ชนิดเนี่ยมีประจุเป็นลบและประจุเป็นบวกนะคะนี่คือตัวอย่างเดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงไปดูคาบหน้านะคะว่ามันเกิดการถ่ายโอนประจุยังไงนะคะอันนี้อธิบายอย่างคร่าวๆก่อนเนาะ ดูกันต่อนะคะ การนำวัตถุมาขัดถูกันเนี่ยจะทำให้เกิดแรงไฟฟ้าเกิดขึ้นบริเวณที่ขัดถูของวัตถุเท่านั้นนะคะซึ่งเราเรียกแรงไฟฟ้าที่เกิดขึ้นบริเวณที่ขัดถูเนี่ยว่าไฟฟ้าสถิตนะคะอันนี้ก็เป็นประเภทของไฟฟ้าชนิดหนึ่งนะคะที่เกิดจากการขัดถูซึ่งเกิดเฉพาะบริเวณที่ขัดถูเท่านั้นเราเรียกว่าไฟฟ้าสถิตนะคะอย่างเช่นเราเอาลูกโป่งนะคะมาขัดถูด้วยผ้านะคะแล้วเราก็เอาไป ดูดเส้นผมของเรานะคะ ลูกโป่งก็จะดูดเส้นผมขึ้นมานะคะ ซึ่งบริเวณที่จะดูดได้ก็คือเป็นบริเวณที่เราถูด้วยผ้าเท่านั้นนะคะ อันนี้เรียกว่าการเกิดไฟฟ้าสถิตนั่นเองนะคะ มาดูปัจจัยนะคะที่ส่งผลต่อการเกิดแรงไฟฟ้านะคะ ต้องอธิบายนักเรียนฟังก่อนว่าแรงไฟฟ้าเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นกับวัตถุทุกชนิดนะคะ มันก็มีข้อจำกัดของมันอยู่ว่ามันจะเกิดแรงไฟฟ้าได้เมื่อไหร่นะคะ เรามาดูกันว่ามีปัจจัยอะไรบ้างที่ส่งผลให้เกิดแรงไฟฟ้านะคะ อันแรกเลยนะคะก็คือความชื้นของวัตถุ อันนี้นักเรียนสามารถดูในหนังสือหน้า 74 ไปพร้อมๆกับครูได้เลยนะคะ 1 ก็คือความชื้นของวัตถุนะคะ โดยถ้าวัตถุไหนที่มีความชื้นสูงเนี่ยจะทำให้เกิดแรงไฟฟ้าค่อนข้างยากนะคะ อันนี้ก็ความชื้นก็จะมีผลต่อการเกิดแรงไฟฟ้านะคะ 2 ระยะเวลาหรือจำนวนครั้งในการขัดถูของวัตถุนะคะ การเกิดแรงไฟฟ้าเนี่ยเกิดจากการขัดถูก็จริงนะคะ แต่ว่าการขัดถูระยะเวลาหรือจำนวนครั้งของการขัดถูเนี่ยก็จะมีผลทำให้เกิดแรงไฟฟ้านะคะ ถ้าเกิดว่าเราขัดถูวัตถุน้อยจนเกินไปนะคะ แรงไฟฟ้าก็จะเกิดได้ยากนะคะ 3 นะคะ ประเภทของวัสดุที่ใช้ทำวัตถุนะคะ แรงไฟฟ้าเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นกับวัตถุทุกชนิดนะคะ ถ้าเกิดว่าวัตถุไหนที่ทำมาจากวัสดุที่เป็นพวกฉนวน ฉนวนก็คือวัสดุที่ไม่นำไฟฟ้าเนี่ย มันก็จะเกิดแรงไฟฟ้าได้ง่าย วัสดุที่เป็นฉนวนก็อย่างเช่น ยาง พลาสติกนะคะ พวกนี้เป็นวัสดุที่เป็นฉนวนไฟฟ้านะคะ แต่ถ้าวัตถุไหนที่ทำมาจากวัสดุที่เป็นตัวนำไฟฟ้าอย่างเช่นพวกเหล็กนะคะ วัสดุพวกนี้ก็จะทำให้เกิดแรงไฟฟ้าได้ยากนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะให้นักเรียนเข้าใจว่าแรงไฟฟ้านะคะที่เราจะทดสอบนะคะ ถ้าเราจะทดสอบเนี่ยมันมีข้อจำกัดของมันอยู่นะคะ มันไม่ได้เกิดขึ้นกับวัตถุทุกชนิดนะคะ มันมีข้อจำกัดของมันอยู่นะคะ โอเค สรุปนะคะ เรื่องที่เราเรียนวันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่1นะคะ ในส่วนของการเกิดแรงไฟฟ้านะคะ ซึ่งเราก็เรียนไปในส่วนของหัวข้อที่1นะคะ ลักษณะของการเกิดแรงไฟฟ้า ส่วนหัวข้อที่2 ผลของแรงไฟฟ้าเนี่ย เราก็จะเรียนกันในครั้งถัดไปนะคะ คาบหน้านะคะ ซึ่งการเกิดแรงไฟฟ้าในชีวิตประจำวันเนี่ยค่ะ มันก็จะเราก็จะเจอบ่อยนะคะ ถ้าใครที่สังเกตนะคะ ช่วงเวลาที่อย่างเช่นผู้หญิงเวลาที่สระผม ผมแห้งนะคะ ช่วงที่ผมแห้งแล้วอยู่ในห้องแอร์เย็นๆนะคะ เวลาที่เราไปเอาหวีไปหวีผมนะคะหวีไปสักพักเนี่ย หวีมันจะดูดเส้นผมของเราวันนั้นก็จะเกิดเป็นไฟฟ้าสถิตนะคะ หรือแรงไฟฟ้าเกิดขึ้นนะคะ หรือช่วงที่อากาศหนาวนะคะ เราลูบขนแมวหลายๆครั้งนะคะ ขนแมวพอลูบไปสักพักนะคะ ขนแมวก็จะชี้ตั้งขึ้นนะคะ ก็ทำให้ขนแมวเนี่ยชูขึ้นนะคะ นั่นก็เป็นการเกิดแรงไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะ โอเค เดี๋ยวครั้งต่อไปนะคะ เราจะมาดูนะคะว่าแรงไฟฟ้าที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะส่งผลยังไงนะคะ แรงผลักแรงดูดนะคะการถ่ายเทประจุเป็นยังไงนะคะ แล้วเจอกันคาบหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ